คลิปนี้สอนสร้าง VLAN ทำ trunk port กัน สวิตช์ยี่ห้อ 3onedata นะครับ ตอนเปิดเครื่องมามันจะเป็น VLAN 1 ทุกพอร์ตเลย เดี๋ยวผมวาดไดอะแกรมสักครู่หนึ่ง โอเค เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ไดอะแกรมเป็นดังนี้นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนพอร์ตนี้
เปลี่ยนอีกพอร์ตหนึ่ง แล้วก็จะเอา VLAN 2 วิ่งจากหัวกล้องผ่านเส้นกลางนี้ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะทำพอร์ต 3 P3 เท่ากับ VLAN 3 P2 พอร์ตหมายเลข 12 จะเซตให้เป็น trunk port ทั้งคู่
อ่ะ มาลองดู ถ้ารูปหน้าตาแบบนี้จะเซตยังไง โอเค เข้ามาที่เมนู Layer 2 Config VLAN Config แล้วก็ VLAN ขีดกลาง Config อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อทำการสร้าง VLAN ที่ 2 Add VLAN ที่ 3 ใส่ชื่อว่าอะไรก็ได้นะ description
ผมทำแบบนี้ทั้งตัวซ้ายและตัวขวาเลย เมนูเดียวกัน 2 3
โอเค พอสร้าง VLAN เสร็จแล้ว ลองเช็คดูจาก trunk config เนี่ย ทุกพอร์ตเลยตั้งแต่พอร์ต 1 ถึงพอร์ต 12 จะยังเป็นสมาชิกของ VID 1 ก็คือเป็น VLAN 1 อยู่ เช็คดูที่ PVLAN พอร์ต VLAN ก็เป็น VLAN 1 หมดทุกพอร์ต เป็นโหมด Access ทุกพอร์ต อันนี้อยู่ที่สวิตช์253 ฝั่งขวา เป็น Access Mode เหมือนเดิม แต่เป็น VLAN 2 แล้วก็ VLAN 3 กด Apply ตุ่ม PVLAN พอร์ต 2 เป็นเบอร์ 2 พอร์ต 3 เป็น VLAN 3 กด Apply ตุ่ม สังเกตดู ping ไปหากล้องเบอร์ 2 กับเบอร์ 3 แต่ ping ไม่เจอแล้ว เพราะว่ากล้องเบอร์ 2 มันอยู่ VLAN 2 แต่คอมพิวเตอร์ผมยังเสียบพอร์ต 1 อยู่เหมือนเดิม ยังอยู่ที่ VLAN 1 ต่าง VLAN กันเนี่ย ถ้าไม่มี Layer 3 มา routing ให้ ไม่มีทางข้ามหากันได้ ต่อไปเราต้องทำพอร์ต trunk กันก่อน สวิตช์252 trunk VLAN เบอร์ 2 ให้ไปอยู่ในพอร์ต 12 แบบ tag add เข้าไป VLAN เบอร์ 3 ให้ไปอยู่ 12 แบบ tag เช่นกัน add เข้าไป สังเกตเห็นมีตารางมี list เพิ่มขึ้นมาทันทีเลย อีกฝั่งหนึ่งเช่นกัน
พอ trunk VLAN 2ไปอยู่ใน 12 VLAN 3ไปอยู่ใน 12 กด add เข้าไป
เรียบร้อย ตอนนี้พอร์ต 12 ก็จะมี VLAN 2 และ VLAN 3 วิ่งข้ามไปได้แล้ว แบบในรูปที่ว่านี้เลย เป็นแบบ tag แล้วผมยัง ping กล้องไม่เจออยู่ทั้ง 2 ตัว ผมก็จะทำการย้ายคอมพิวเตอร์ไปที่พอร์ต 2 เพื่อจะไปหากล้องเบอร์ 2 เอาลองดู ย้ายพอร์ตแล้ว ping ติดขึ้นมาทันที refresh กล้องสักหนึ่งที
ภาพขึ้นไหมขึ้นแล้ว
แต่ไม่สามารถ ping เจอกล้องเบอร์ 3 เห็นไหม เพราะว่ามันอยู่คนละ VLAN กัน และตอนนี้ผม ping ไม่เจอแม้กระทั่งสวิตช์ด้วยซ้ำนะครับ ทั้ง 2 ตัวเลยทั้ง 252 และ 253 ดูจาก ping ตรงนี้ ping ไม่เจอ เนื่องจากสวิตช์มันอยู่ VLAN 1 อยู่ IP มันอยู่ที่ VLAN 1 ลองย้ายไปที่พอร์ตเบอร์ 3 นี่กล้องเบอร์ 3 กลับมา เอามือไปบังที่หน้ากล้องใช้ได้นี่ไง นี่ก็คือการ setting ให้ได้ตามภาพนี้นะครับ ก็เอาไปประยุกต์ใช้กันตามสมควรนะครับ setting เสร็จแล้วก็เข้า System Management Save Config กันไว้ด้วย เพื่อการ Restart ครั้งหน้า ค่า Setting เราจะได้อยู่ครบ